Traffic Channel TV Online.
สวัสดีครับ Traffic Channel TV Online ในวันนี้ครับผมมีข่าวเด็ดครับผมเกี่ยวกับการจับกุมยาเสพติดล็อตใหญ่เลยครับผมตอนนี้สมศักดิ์ หิรัญรุ่งนักข่าวหนีเที่ยวของเราครับไปอยู่ที่กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ191ครับผมที่ แขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครครับเพราะว่าวันนี้ครับ191กัดไม่ปล่อยครับผมจับกุมแก๊ง อาร์ตต่ำเอี่ยวครับผมขายยาเสพติดล็อตใหญ่พบกับสมศักดิ์ หิรัญรุ่งนักข่าวภาคสนามครับเตรียมรายงานท่านแบบออนไลน์ เรียนเชิญครับคุณสมศักดิ์ครับ
ขอบคุณครับคุณกิติคุณผมสมศักดิ์ หิรัญรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online หรือสโลแกนใหม่ที่บก.ตั้งให้นักข่าวหนีเที่ยวแต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับมาหาข่าวที่ดีมีสาระและว่องไว และละเอียดและ ฉับพลัน ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ กองบังคับการตำรวจ 191 สายตรวจพิเศษนะครับขณะนี้เรามายืนอยู่จุดนี้เดี๋ยวไปดูภาพข่าวแบบเรียลไทม์เลยครับ ไปชมมาเลยครับ
191กัดไม่ปล่อยขยายจับสมุนอาร์ตต่ำเอี่ยวยึดยานรกบิ๊กล็อต ตามนโยบายของรัฐบาลให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐปราบปรามกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดเนื่องจากเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงและเป็นต้นเหตุของการก่ออาชญากรรมในสังคมอันจะส่งผลกระทบต่อประชาชนและสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับมอบหมายและมอบนโยบายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งรัดกวดขันสืบสวนปราบปรามจับกุมความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดทุกข้อหามุ่งเน้นข้อหาความผิดร้ายแรงได้แก่การครอบครองยาเสพติดเพื่อค้าจำหน่ายผลิตนำเข้าส่งออกสมคบสนับสนุนช่วยเหลือแก่กลุ่มเครือข่ายยาเสพติด กองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยพลตำรวจโททิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธินกรรังมาศรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีชรินทร์โกพัตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษโดยพลตำรวจตรีวรวิทย์ยานจินดาผบก.สบพ.
พันตำรวจเอกพิทักษ์สุทธิกุล รองผบก.สปภ.พันตำรวจเอกวรศักดิ์พิสิทธิ์บรรณกร รองผบก.สปภ.พันตำรวจเอกกฤษ โพธยวนิชรองผบก.สปภ.พันตำรวจเอกเด่นล่ารัฐกิจ รองผบก.สปภ.พันตำรวจเอกอาวุธอุดมรัตน์รองผบก.สปภ.พันตำรวจเอกปณิชาญสวัสดิบุตร รองผบก.สปภ.และพันตำรวจเอกธนกรอ่อนทองคำรองผบก.สปภ.กองกำกับการสายตรวจโดยพันตำรวจเอกวสันทวัชชัยวิรุธผกก.สายตรวจ พันตำรวจโทคงศักดิ์ศรีโหน พันตำรวจโทวสุเทพใจอินพันตำรวจโทสัตวัฒน์คนชุมพันตำรวจโทไพบูลย์สโส รองผกก.สายตรวจ พันตำรวจโทเชษฐพรบัวจันทร์สารวัตรสายงานตรวจ1พันตำรวจตรีณัฐนัยบำรุงศรีสารวัตรสายงานตรวจ2และพันตำรวจโทพุทธิพัฒน์ โกศยวงศ์เจริญ สารวัตรสายงานตรวจ3รวมกันแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาในเครือข่ายยาเสพติด ซึ่งจับกุมในวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2567 เวลา 23 นาฬิกา สถานที่ในการจับกุมบริเวณกลางซอยบงกฎ 17 ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งสามารถจับผู้ต้องหาได้จำนวน2รายได้แก่ นายชัยยศหรือบังขอสงวนนามสกุลอายุ 29 ปี และนายเกติสิทธิ์หรือโบ๊ทขอสงวนนามสกุลเช่นกันอายุ 19 ปี มีการแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันมีไว้ครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้ายาไอ เป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน พร้อมด้วยของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้าจำนวน 2 ล้านเม็ดยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาไอจำนวน 249 กิโลกรัม รถยนต์จำนวน1คันโทรศัพท์มือถือจำนวน1เครื่อง พฤติการกล่าวคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ 191 สืบสวนขยายผลสอบสวนเครือข่ายยาเสพติดจากผลการจับกุมที่ผ่านมาจนทราบว่าเครือข่ายลักลอบจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่ตำบลคลองสองอำเภอคลองสองจังหวัดปทุมธานีโดยกลุ่มดังกล่าวใช้รถยนต์กระบะทึบซึ่งเป็นที่เก็บซุกซ่อนยาเสพติดอยู่ในภายในรถและจะขับรถไปจอดทิ้งไว้บริเวณกลางซอยบงกฎ 17 ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวง ก่อนจะนำไปกระจายส่งให้กับลูกค้าในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง กระทั่งตามเวลาที่ได้จับกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มได้สืบสวนขยายผลจนทราบว่า กลุ่มเครือข่ายยาเสพติดได้ใช้รถยนต์กระบะทึบยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโวสีขาว คันหมายเลขทะเบียน 1 ทผู้เท่ารอเรือ 6247 กรุงเทพมหานคร ได้รับยาเสพติดบริเวณพื้นที่ภาคกลาง โดยหลังจากที่กลุ่มเครือข่ายได้รับยาเสพติดแล้ว จะนำรถยนต์คันดังกล่าว ที่มียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ มาจอดบริเวณกลางซอยบงกช 17 เพื่อรอนำไปส่งให้กับลูกค้า เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้วางแผนและตรวจค้นจับกลุ่ม ผลการตรวจค้นรถยนต์กระบะทึบ พบยาบ้าจำนวน 2 ล้านเม็ดและยาไอซ์จำนวน 249 กิโลกรัมซุกซ่อนอยู่ภายในตู้ทึบของท้ายกระบะ ผู้ต้องหาทั้งสองคนรับสารภาพว่าพวกตนรับขนยาเสพติดมาแล้วประมาณ 4 เดือน โดยไปรับยาและยาเสพติดมาเก็บซุกซ่อนเพื่อรอส่งลูกค้าเดือนละครั้ง ได้ค่าจ้างประมาณ 50,000 บาทต่อคน จากการตรวจสอบประวัติ พบว่านายชัยยศหรือบังผู้ต้องหาที่หนึ่งเคยมีประวัติต้องโทษเกี่ยวกับคดียาเสพติดเมื่อปีพุทธศักราช 2563 ในพื้นที่สภ.คลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหามาซักถามและขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป ขอเรียนให้ทราบว่า หากประชาชนท่านใดพบเห็น หรือมีเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำความผิด เกี่ยวกับการจำหน่ายยาเสพติด หรือสิ่งของผิดกฎหมาย หรือพบการมั่วสุม สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หรือโทรศัพท์สายด่วน 191
ขอบคุณครับคุณกิติคุณ ผมสมศักดิ์เหียงรุ่งผู้สื่อ
Traffic Channel TV Online.